อุณหภูมิลบสิบห้าองศาแต่งตัวยังไงให้รอดใส่อะไรบ้างและใส่กี่ชั้นคลิปนี้มีคำตอบครับ
ตัวแรกสุดเลยก็เป็นเขาเรียกว่า base layer นะครับก็แล้วแต่จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับของผมจะเป็นโคลัมเบียนะครับหรือว่าถ้าเป็นพวก Uniqlo เขาจะเรียกว่า Heattech นะครับผมตัวนี้หรือว่าเป็น Long John นะครับก็สามารถใส่ได้ส่วนกางเกงนะครับผมใส่สองชั้นนะครับอันนี้จะเป็นกางเกงที่เป็นลักษณะของหนานิดนึงนะครับเป็นลักษณะเหมือนกันน้ำนิดๆเป็นผ้าร่มนะครับผมส่วนด้านในด้านในยังเป็น Heattech นะครับเป็นด้านในเป็น base layer นะครับยังไม่ใช่กางเกงในนะครับด้านในก็จะเป็นเดี๋ยวแกะให้ดูอันนี้ไม่ได้โป๊นะครับเป็นอ่า Heattech ของ Uniqlo นะครับผมนี่นะครับก็มีความหนานะครับ Ultra Warm แค่นี้ก็อยู่แล้วครับผมแล้วก็มาตัวนี้ก็เป็นอ่าเป็นเสื้อทั่วไปนะครับเสื้อยืดผมใส่เป็นเสื้อยืดนะครับชั้นชั้นที่สองนะครับก็เป็นใส่เสื้อยืดทับจาก base layer อีกทีหนึ่งนะครับชั้นกลางนะครับก่อนชั้นนอกสุดนะครับก็จะเป็น mid layer นะครับก็คือเป็นเสื้อแขนยาวนะครับที่มีความหนาขึ้นมาหน่อยนะครับของผมก็จะเป็นเป็นบุขนอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะครับ ชั้นก่อนชั้นนอกสุดนะครับ นี่ช่วยความอบอุ่นนะครับแล้วก็มาชิ้นต่อไปนะครับเป็นเสื้อนอกนะครับเสื้อนอกก็เป็นขนเป็ดเป็นขนห่านได้นะครับผมก็คือจะฟูนิดนึงนะครับ ที่ผมใส่นี้ก็เป็นอ่าขนเป็ดนะครับผมต่อมาที่คอนะครับผมที่คอนี่สำคัญก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดู นี่นะครับสามารถเอาขึ้นมาปิดหน้าได้นี่นะครับ สามารถเอาขึ้นมาปิดหน้าอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือช่วงบริเวณหน้าหูมือเท้านะสำคัญที่สุดนะครับ นี่ ก็แบบนี้หาซื้อได้นะครับแล้วก็หมวกไหมพรมทั่วไปนะครับ ต่อมานะครับก็หูนะครับนี่นะครับให้ดูข้างๆเป็นที่ปิดหูนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถุงมือนะครับก็ใส่สองชั้นนะครับเป็นที่มันอ่าสำหรับพวกเล่นสกีหรือว่าถุงมือกันหนาวนะครับหาซื้อได้ทั่วไป นี่นะครับด้านในก็เป็นถุงมือบางๆแบบนี้นะครับ สองชั้นนะครับ สำคัญที่สุดก็คือมือนะครับหูเท้านะครับ มือหูเท้านี่ต้องเน้นเป็นพิเศษอ่ามาดูรองเท้ากันนะครับก็ให้สังเกตที่พื้นนะครับก็จะเป็นรองเท้าที่ใช้ลุยหิมะนะครับก็จะเป็นขรุขระนิดนึงนะครับ ก็กันลื่นนะครับผมแล้วก็กันน้ำนะครับให้ดูรุ่นที่เขียนว่า waterproof นะครับนี่ครับ waterproof นะครับก็คือกันน้ำกันหิมะอันนี้ก็จะเป็น Decathlon นะครับผมหาซื้อได้ นะครับผมก็ใส่แค่นี้ เอาอยู่ นี่นะครับไม่เปียกเลยครับ อ่าแล้วก็ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นถุงเท้านะครับถุงเท้าก็ใส่ หนึ่งชั้นได้อ่าสองชั้นได้ก็ดีนะครับแต่วันนี้ผมใส่ชั้นเดียวก็เป็นถุงเท้าที่เป็นหนานิดนึงครับ นี่นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองฮาร์บินนะครับ อุณหภูมิลบสิบห้าองศา ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับแพ็กเกจทัวร์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบผมหมิงจาก Lovely Smile Tour ครับ